Ja, meine Damen und Herren, ich freue mich sehr, dass Sie die keltische Ministerpräsidentin Neuzeit bei uns ist. Wir haben festgestellt, seit 17 Jahren gab es keine Besuch in Deutschland und deshalb freue ich mich ganz besonders, zumal wir im Jahr 2012 das 100. Jahr unserer diplomatischen Beziehungen haben zwischen Deutschland. Wir haben ein ganz enges Netzwerk Menschen dass sie immer wieder sehr herzlich in der österreich begrüßt wurde, als sie hier in Berlin angekommen ist. Und wir haben eine halbe Million deutsche Touristen jedes Jahr in Thailand und in Deutschland ist Thailands wichtigster Handelspartner innerhalb der Europäischen Union. 600 deutsche Unternehmen sind heute schon in Thailand aktiv. Und äh, deshalb war es für uns beide also, eine gute Gelegenheit zu sagen, wir wollen diese Beziehungen ausbauen Und zwar in verschiedenster Art und Weise Wollen wir, dass das Verhandlungen äh, zu einem EU-Thailand-Freihandelsabkommen wir, sich wird, damit wir die Beziehungen mit der EU bei jedem fortsetzen können. Wir ähm, wollen äh, helfen bei der... Äh, ที่ให้ทางประเทศไทยพัฒนาการผลิตพลังงานหมุนเวียนให้แข็งแกร่งขึ้นเพื่อการศึกษาการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบและธงตีว่าการประชุมสิ่งของเราคือ

ความร่วมมือทางด้านการศึกษาโดยเฉพาะในเรื่องของการอาชีวะศึกษาและก็ทางจะได้พูดเรื่องนี well ้ก e ับองค์กร GISE ต่อไป ขอขอบคารันึ่ที่ได้มาเยือนในครั้งนี้เป็นโอกาสอันดีในการที่จะชลเออคระสบความสำเย็จในด้านการเป็นอาเซียนเป็นประเทศที่กำลังเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างน่าชื่นชมและเป็นสมาชิกที่สำคัญของอาเซียนในด้านต่างอย่างยิ่งในภูมิภาคอาเซียนเพราะฉะนั้นขอบคุณ มีความรูม้สึกดูเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้โอกาสมาเยียนประเทศเยอรมนีอย่างเป็นทางการในเกค่ะก็ต้องขอ,ขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะที่ให้การต้อ,อนระับคณะเมืองไทยอย่างอบอุ่นแล้วก็รวมถึงประชาชนชาวเยอรมัน ที่ให้การต้อนรับในชั้นแล้วก็ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มนั่นเป็นความรู้สึกที่ได้เห็นแล้วว่าไทยประเทศไทยกับประเทศเยอรมันมีความสําคัญแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อก,กันซึ่งถือว่าปีนี้เป็นปีของการฉลองกันครบรอบ150ปีของความสัมพันธ์ทางการที่ทั้งสองประเทศ และก็ถือว่าเป็นในรอบของ17ปีที่มีนายกรัฐนมนตรีมาเยือนประเทศเยอรมันเป็นครั้งแรกก็ถือว่าเป็นรัางที่มีความสำคัญและก็เช่นเองก็ได้น้อกนักธุรกิจกว่า70กว่าท่านได้เดินทางมาที่เยอรมันด้วยเพื่อที่จะมาพบกับภาคเอกชนที่นี่เพื่อได้เกิดโอกาสในเรื่องของการค้าการลงทุนระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งทั้งสองประเทศเราได้ดำรงวิทยาศาพด้วยความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานและในท้านนายกร่ฐมตีต่างก็มีความออมีความยินดีในความสัมพันธ์อันเรื่องที่เรามีต่อกันอย่างยาวนานแล้วก็เราเองไม่ได้มองแค่ความสัมพันธ์ที่เรามีมาแต่ในอดีตแต่เราจะมองไปข้างหน้าร่วมกันว่าออทั้งสองประเทศนั้นเรามีความเชื่อมั่นในศักยภาพความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับเยอรมน,นีและ เราเห็นพร้องต้องการในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศเป็นความสัมพันธ์ทางผู้ส่วนยุทธศาสตร์ระหว่างกันซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานของวิสัยทัศน์และค่านิยมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านของประชาธิปไตยนิติรัฐธรรมพิญญัติและการเคารพในสิทธิมนุษยชนซึ่งประเทศไทยและเยอรมันก็ต่างที่จะมุ่งในการเสริมสร้างความร่วมมือความเป็นผู้ส่วนในทุกๆด้านและรวมถึงในระดับทวิภาคี ซึ่งในการหารือในวันนี้ก็มีการหารือและปรึกษาการทั้งในระดับของการเมืองการขยายการค้าการลงทุนและที่สำคัญเทเยอรมันมีเทคโนโลยีในการพัฒนาเศรษฐกิจสีเขียวรวมถึงภาคการศึกษาที่ให้มีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ที่จะได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้เห็นกันทั้งนี้รวมถึงการที่เราจะพยายามในการที่จะเจรจา ไทย EU FTA ร่วมกันด้วยและนอกจากนี้ก็ยังมีการขยายความร่วมมือในความสำคัญในสาขาใหม่ๆอาทิเช่นในเรื่องของอาหารซึ่งประเทศไทยวันนี้เราเป็นพื้นฐานด้านของเกษตรกรกรมซึ่งประเทศไทยมีความมุ่งม,มั่นที่จะพัฒนาเป็นในเรื่องของพื้นฐานเกษตรกรกรมนั้นให้มีความมั่นคงทางอาหารและดูในเรื่องของให้ความสําคัญครับคุณภาพอาหารแล้วก็ความปลอดภัยในอาหาร ก็ยังมีความร่วมมือที่ในการขนาดขยายสาขาอื่นอย่างเช่นการบริหารจัดการภัยพิบัติหรือความร่วมมือในการลงทุงโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยซึ่งนั่นก็เป็นโอกาสอันหนึ่งที่เราจะถือการนี้เชิญชวนทางรัฐบาลเยลือรมันแล้วก็ทางด้านของภาคธุกรกิจเข้ามาในลงทุนในประเทศไทยซึ่งในเรื่องความร่วมมือในกอบความ,วามร่วมมือสัสัง ภูมิภาคนั้นก็ถือว่าประเทศไทยตั้งอยู่ในเชิงยุทธศาสตร์และก็มีบทบาทที่สําคัญในการเชื่อมโยงสู่ภูมิภาคอาเซียนซึ่งถือว่าประเทศไทยก็จะเป็นประตูของเยอรมน,นีและของยุโรปไปสู่ภูมิภาคนี้ทั้งนี้เยอรมนก็ในฐานะที่เป็นประเทศหนึ่งที่ขับเคลื่อนของสาภาพยุโรปก,ก็จะเป็นหุ้นส่วนสําคัญของประเทศไทยในสับปทศยุโรปเช่นกันค่ะท่านมนตรีและดิฉัน ก็มีความเห็นท้องต้องกันว่าเราจะใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการร่วมด้านเศรษฐกิจไทยเยอรมันในการติดตามข้อหารือที่เราไดหารือกันในวันนี้เพื่อที่จะให้เกิดความร่วมมือกันในทุกๆมิติที่มิและเกิดเป็นรูปธรรมโดยเร็วทั้งในระดับทวิภาคีภูมิภาคและระดับประเทศในการที่จะแก้ไขความปัญหาต่าง และแก้ไขความท้าทายที่มีในประชาคมโลกซึ่งในโอกาสนี้ฉันก็ได้เชิญชวนให้เยอรมันในการร่วมจะทำแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อติดตามกลไกลต่างๆนี้อย่างเป็นสำเร็จผลโดยเร็วและสุดท้ายก็ได้ถือโอกาสนี้เชิญชวนท่านนายกรัฐมนตรีมาเดือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ